เคยสงสัยกันไหมครับว่าสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่เราหายใจ หรือแม้แต่แสงแดดที่เราต้องเจอทุกวัน มันส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราในระดับที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคาดคิดได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ คำถามสำคัญเลยก็คือเราไอ้ภัยคุกคามที่อยู่รอบตัวเรา ที่บางทีเรามองไม่เห็นด้วยซ้ำเนี่ย มันเข้ามาทำร้ายร่างกายของเราได้ยังไงกันแน่ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ในทางการแพทย์เราเรียกสิ่งเหล่านี้รวมๆว่าโรคเหตุสิ่งแวดล้อมนะครับ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ ความเจ็บป่วยทุกอย่างที่ไม่ได้มาจากความผิดปกติภายในร่างกาย แต่มีสาเหตุมาจากปัจจัยภายนอก ซึ่งในวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ 2 ตัวการหลักๆ เลย นั่นก็คือภัยทางกายภาพและสารเคมีครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่หมวดแรกกันก่อนเลย ภัยที่มาในรูปแบบของการโจมตีทางกายภาพแบบตรงๆ พูดง่ายๆก็คือ พลังงานและแรงกระแทกต่างๆ ที่ร่างกายของเราต้องเผชิญครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหกล้มธรรมดาธรรมดา หรืออุบัติเหตุรุนแรง ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าการบาดเจ็บเชิงกล ซึ่งความรุนแรงของมันเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ 3 ปัจจัยหลักๆ เลยครับ คืออะไรที่มากระทบ มันแรงแค่ไหน และที่สำคัญคือมันโดนตรงไหนของร่างกายเรา ภาพนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยครับ ลองดูสิครับ แค่เปลี่ยนจากของมีคมอย่างมีด มาเป็นของไม่มีคมอย่างหมัด หรือท่อนไม้ ลักษณะของแผลก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย แผลจากของมีคม ขอบจะเรียบกริบ แต่แผลจากแรงกระแทกมันจะเกิดการฉีกขาด ขอบแผลจะไม่เรียบ แถมยังมีรอยช้ำอีกด้วย นี่แหละครับ คือตัวอย่างที่บอกเราว่า ลักษณะของแรงที่เข้ามากระทำมันสำคัญมากๆเลย แต่ว่าการบาดเจ็บเชิงกลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องแรงกระแทกนะครับ การเปลี่ยนแปลงความกดอากาศแบบกระทันหัน หรือดับสุดขั้ว อย่างเช่น เวลาที่เราขึ้นไปบนที่สูงมากๆ หรือดำน้ำลงไปลึกๆ เนี่ย ก็ถือเป็นการทำร้ายร่างกายในเชิงกลเหมือนกันครับ เอาล่ะครับ นอกจากเรื่องของแรงกระทำแล้ว อุณหภูมิก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยทางกายภาพที่อันตรายมากๆ เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เมื่อร่างกายของเราต้องเจอกับสภาวะที่ร้อนจัดหรือเย็นจัดๆ เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง อย่างแผลไหม้เนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ได้มีแค่ระดับเดียวนะครับ ลองดูนะครับ ความเสียหายมันจะลึกลงไปเรื่อย ๆ เลย จากระดับแรกที่แค่ผิวแดง ๆ ไปจนถึงระดับ 4 ที่ความร้อนมันทำลายลึกลงไปถึงชั้นกล้ามเนื้อและกระดูกเลยทีเดียว การทำความเข้าใจระดับความรุนแรงตรงนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เรารับมือและรักษาได้อย่างถูกต้อง ความร้อนเองก็น่ากลัวไม่แพ้กันครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นปุบปับนะครับ แต่จะค่อยๆ เล่นงานเราเป็นสเต็ป เริ่มจากแค่เป็นตะคริว จากนั้นก็เพลียแดด จนไปถึงขั้นสุดท้ายที่อันตรายที่สุดก็คือ heat stroke ซึ่งเป็นภาวะฉุกเฉินที่ระบบควบคุมอุณหภูมิของร่างกายเราล้มเหลวไปเลย พูดง่ายๆก็เหมือนเครื่องยนต์ที่ overheat จนพังนั่นแหละครับ ทีนี้มาดูฝั่งความเย็นกันบ้าง หลายคนอาจจะนึกถึงแค่น้ำแข็งกัด หรือ frostbite ใช่ไหมครับ ที่เนื้อเยื่อเราแข็งไปเลย แต่จริง ๆ แล้วมันมีอีกอย่างที่น่าสนใจและน่ากลัวไม่แพ้กัน นั่นก็คือ trench foot ครับ มันเกิดจากการที่เราอยู่ในที่เย็นและชื้นเป็นเวลานานๆ แม้อุณหภูมิจะยังไม่ถึงจุดเยือกแข็งก็ตาม มันก็จะไปทำลายหลอดเลือดและเส้นประสาทได้เหมือนกัน นี่เป็นข้อพิสูจน์เลยครับว่า แค่หนาวก็อันตรายได้ ไม่จำเป็นต้องรอให้แข็งก็ตาม เอาละครับ ที่ผ่านมาเราพูดถึงภัยที่ยังพอจะมองเห็นหรือสัมผัสได้ ทีนี้เราจะมาคุยกันถึงภัยคุกคามที่มันร้ายกาจกว่าเดิมครับ เพราะว่าเรามองไม่เห็นมันเลย นั่นก็คือ ไฟฟ้าและรังสี เวลาพูดถึงไฟดูดเนี่ย ภาพแรกที่เข้ามาในหัวของหลาย ๆ คน อาจจะเป็นแค่แผลไหม้ที่ผิวหนังใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมันเกิดขึ้นข้างในร่างกายเราครับ กระแสไฟฟ้ามันจะวิ่งเข้าไปป่วนระบบไฟฟ้าในร่างกายเราโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือหยุดเต้นไปเลย ไปกดศูนย์ควบคุมการหายใจที่สมอง หรือแม้กระทั่งสร้างความร้อนมหาศาล จนอวัยวะภายในเราสุกได้เลยครับ มาต่อกันที่รังสีนะครับ รังสีเนี่ยมันก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่งที่พุ่งเข้าใส่ตัวเราตลอดเวลา ซึ่งก็มีตั้งแต่รังสี UV ในแดดที่เราเจอทุกวัน ไปจนถึงรังสีพลังงานสูงมากๆ อย่างที่ใช้ทางการแพทย์หรือในอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ครับ แล้วทำไมรังสีถึงอันตรายล่ะ ก็เพราะว่าเป้าหมายหลักของมัน คือการเข้าไปทำลาย DNA ในเซลล์ของเราโดยตรงเลยครับ โดยเฉพาะเซลล์ที่กำลังแบ่งตัวอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นเซลล์ในไขกระดูก ผิวหนัง หรือทางเดินอาหาร จะเป็นเป้าที่อ่อนแอ และถูกโจมตีได้ง่ายที่สุดเลยครับ มาถึงหมวดสุดท้ายกันแล้วนะครับ และอาจจะเป็นภัยที่ใกล้ตัวพวกเรามากที่สุดด้วยซ้ำ นั่นก็คือการรุกรานทางเคมี โดยเฉพาะจากสารเคมีที่เราจงใจนำเข้าสู่ร่างกายตัวเองในชีวิตประจำวันครับ หลายคนเนี่ยพอพูดถึงบุหรี่ก็จะนึกถึงปอดเป็นอันดับแรก แต่ถ้าเราดูข้อมูลตรงนี้ดีๆ จะเห็นเลยว่า โอ้โห โรคหัวใจกับมะเร็งนี่แหละ ที่เป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆเลย มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า พิษจากบุหรี่มันไม่ได้อยู่แค่ที่ปอด แต่มันกระจายไปทำลายระบบต่างๆ ทั่วทั้งร่างกายของเราเลยจริง ๆ แอลกอฮอล์ก็เหมือนกันเลยครับ มันมีผลกระทบสองด้าน คือแบบเฉียบพลันที่เราเห็นกันบ่อยๆ อย่างการตัดสินใจแย่ลง กับแบบระยะยาวที่มันค่อยๆ กัดกินเราไปทีละนิดครับ อย่างที่ตับเนี่ย ตอนแรกอาจจะแค่ไขมันพอกตับ แต่พอนานๆเข้าก็กลายเป็นตับแข็ง ตับวาย หรือที่สมอง จากแค่เบลอๆ ก็อาจจะนำไปสู่ภาวะสมองฝ่อได้เลย ทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ มันบอกอะไรกับเราครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ การมีความรู้และความเข้าใจนี้แหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดที่เราจะมีได้ นี่คือภาพรวมของศัตรูจากสิ่งแวดล้อมที่เราต้องเจอครับ ตั้งแต่แรงเชิงกลต่างๆ อุณหภูมิที่สุดขั้ว พลังงานที่เรามองไม่เห็นอย่างไฟฟ้าและรังสี ไปจนถึงสารเคมีใกล้ตัว ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ร่างกายของเราต้องต่อสู้และรับมืออยู่ทุกวันครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ แค่ในควันบุหรี่ที่เราสูดเข้าไปมวนเดียวเนี่ย เชื่อไหมคะว่ามีสารก่อมะเร็งที่ถูกระบุแล้วมากกว่า 60 ชนิด ย้ำว่ามากกว่า 60 ชนิดนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ของสงครามเคมีที่เราอาจจะกำลังทำกับร่างกายของตัวเองอยู่
และนี่คือหัวใจสำคัญของการเรียนรู้เรื่องนี้เลยครับ เพราะเมื่อเราในฐานะบุคลากรสาธารณสุข เข้าใจกลไกของภัยคุกคามเหล่านี้อย่างถ่องแท้ เราก็จะสามารถนำความรู้นั้นไปใช้ในการป้องกันและจัดการปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อปกป้องสุขภาพของผู้คนในสังคมได้
สุดท้ายนี้ ผมอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อตอนนี้เรารู้แล้วว่า ภัยร้ายรอบตัวเรามีกลไกการทำงานอย่างไร เราจะสามารถเปลี่ยนความรู้นี้ให้กลายเป็นการลงมือทำเพื่อสร้างสรรค์นโยบายหรือมาตรการทางสาธารณสุขที่ดีขึ้น เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย และสุขภาพที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนได้อย่างไรบ้าง